สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่รวบรวมในตัวของเกม Emulator นะครับให้มาอยู่ในหน้าจอเดียวแล้วก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับผมในโปรแกรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า RetroArch นะครับผมก็ในโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูในที่เว็บไซต์ retroarch.com นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปในโปรแกรมตัวนี้นะครับมีความพิเศษอะไรยังไงนะครับผมโดยคอนเซปต์ของโปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็เป็นหน้าจอที่เป็นเบื้องหน้านะครับหรือที่เรียกว่า front end นะครับสำหรับพวกระบบพวกเกม Emulator นะครับผมจากในรูปเนี่ยเขามีเครื่องเล่นเกมมากมายเลยนะอันนี้น่าจะเป็น PlayStation อันนี้น่าจะเป็น Game Boy นะอันนี้เครื่องของ Nintendo นะเป็นอันนี้น่าจะเป็น Super Nintendo อันนี้น่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่านะผมอันนี้ก็จะเป็น Game Boy Advance อันนี้น่าจะอะไรพวกนี้นะครับผมก็แทนที่เราจะมาลงโปรแกรม Emulator ของเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยเพื่อที่เราจะมาเล่นเกมกันเนี่ยเราก็ลงโปรแกรมตัวนี้ตัวที่เป็น RetroArch ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถที่จะเล่นเกมที่เป็น Emulator ของเครื่องเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยครับโดยใช้ซอฟต์แวร์แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นภารกิจของเขานะครับผมก็นอกเหนือจากฟีเจอร์ที่รวบรวมในส่วนของเกม Emulator ของเครื่องคอนโซลยุคเก่าแล้วนะครับผมก็ตัว RetroArch เนี่ยก็ยังมีความสามารถอย่างพวกเพิ่ม shader นะครับผมในเรื่องของรายละเอียดของภาพนะครับผมรองรับ Net Play นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องมีจอย2อันอะไรประมาณนี้เราสามารถเล่นผ่านระบบเครือข่ายได้แล้วก็มีระบบย้อนถอยหลังได้นะครับในกรณีที่เล่นเกมบางเกมที่เดินผิดเส้นทางหรืออาจจะทำภารกิจไม่สำเร็จนะก็เราสามารถที่จะย้อนกลับไปอยู่ในจุดสถานะก่อนหน้านะครับไม่จำเป็นต้องเซฟเกมก่อนอะไรอย่างนี้ก็ใช้ฟีเจอร์ของเขาในการย้อนได้แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับในตัวซอฟต์แวร์ของ RetroArch ตัวนี้นะครับผมก็รายละเอียดของเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูในส่วนของดาวน์โหลดนะครับผมในตัวของระบบตัวซอฟต์แวร์ RetroArch เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามีระบบปฏิบัติการและเครื่องที่รองรับเยอะมากนะครับทั้งในเรื่องของตัว PC เองนะครับผมก็มีทั้งฝั่งของ Windows นะ Windows ก็สามารถลงได้นะครับ Windows เก่าๆก็มีนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองเปิดดูได้นะครับผม Windows 98 95 ก็มีนะครับผมแต่อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าอะไรอย่างนี้ก็ลงไปอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมอันนี้ก็ลองดูนะแบบวิธีการใช้งานอะไรต่างๆนะครับผมก็ เขาก็มีในส่วนของตัวนี้นะครับ instruction นะครับผมก็ลองไปดูวิธีทำเขาได้นะครับผมในฝั่ง Windows เนี่ยก็มีทั้ง Windows นอกจาก Windows เก่าแล้วนะครับผมในส่วนของ Windows รุ่นใหม่ๆนะครับผม Windows 10 Windows 8 Windows 7 ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในตัวของโปรแกรม RetroArch นะครับผมซึ่งนอกจากฝั่ง Windows แล้วนะครับฝั่ง Linux ก็มีนะครับผมก็สามารถลงได้หลายรูปแบบนะครับผมทั้งรูปแบบของโปรแกรม Snap ระบบ Flatpak App Image นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการ compile ด้วยเอา source code มาแปลงเองเลยนะครับผมสำหรับคนที่ hardcore มากพอนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Raspberry Pi นะครับผมตัวโปรแกรม RetroArch นะครับเป็นเบื้องหลังของตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า RetroPie นะครับผมก็เขาเอา RetroArch เป็น background แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งเป็นหน้ากากนะครับผมอันนี้ก็จะมีของเขาเองนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่นี่นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Android นะครับผมก็สำหรับสายมือถือนะครับผมก็เล่นเกม Emulator บนโทรศัพท์ Android ได้นะครับโดยสามารถดาวน์โหลดได้ลิงก์ตามนี้เลยนะครับผมมีทุกรูปแบบนะครับผมเครื่องหัวเว่ยก็ใช้ได้นะนอกจากนี้นะครับยังมีของฝั่งของ iOS นะครับ Apple TV นะเครื่อง Mac ที่เป็นทั้ง CPU ARM แล้วก็ CPU x86 นะก็ใช้ได้นะครับแล้ว Mac รุ่นเก่าก็ใช้ได้นะครับผมทั้งเป็น PC แล้วก็มี Power PC นะครับผมแล้วก็ยังไม่พอนะครับนอกจากเครื่อง PC เครื่องโทรศัพท์แล้วก็เครื่อง Macintosh แล้วยังมีในเรื่องของเกมคอนโซลนะทั้งเครื่อง Xbox PlayStation Vita PSP PlayStation 2 นะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่อง Play 3 Play 4 อันนี้ก็ coming soon อยู่ครับใจเย็นๆ เครื่องฝั่ง Nintendo ใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับเครื่อง Nintendo Wii GameCube แล้วก็มีใน Steam ด้วยนะครับผมอันนี้โหลดฟรีนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็ทดลองเล่นผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ด้วยนะครับผมก็โปรแกรมตัวนี้นะครับโอเคนะครับผมก็ในส่วนของช่องทางในการดาวน์โหลดและวิธีการติดตั้งที่มีอยู่เยอะแยะมากมายอย่างนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันนะครับว่ามีหน้าตาการทำงานเป็นอย่างไร ครับก็เดี๋ยวจะมาเปิดโปรแกรมตัว RetroArch ให้ดูกันนะครับผมอันนี้ผมก็ติดตั้งลงบนระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับโดยใช้ ผ่านบริการของ Flatpak นะครับผมก็มันจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอหลักเลยนะครับผมก็นี่ครับจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ RetroArch เราก็สามารถที่จะไม่ได้เลยนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักของตัวโปรแกรม RetroArch นะครับผมก็ไอตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้งานตัวจอยเกมด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วถามว่ามันจำเป็นต้องใช้จอยไหมก็ไม่จำเป็นนะครับผมคุณสามารถใช้งานร่วมกันกับคีย์บอร์ดได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็แน่นอนว่าอาจจะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมว่าจะใช้ไหนส่วนถ้าเป็นใช้จอยนะครับผมก็คุณสามารถใช้จอยในแบบไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอยราคาถูกราคาไม่กี่ร้อยบาทหรือจะเป็นจอยที่เป็น Official อย่างพวกจอย Play 3 Play 4 Play 5 หรือจะเป็นจอย Xbox อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานร่วมกันกับโปรแกรมนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับผมก็จะมาดูในส่วนของหน้าจอหลักนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมีเมนูหลักนะครับเมนูตั้งค่า Favorite อันนี้เป็นให้ดูว่าอันนี้เปิดเกมอะไรไปบ้างนะมีภาพมีโนของเพลงแล้วก็วิดีโอนะครับตัวซอฟต์แวร์ตัว RetroArch นะครับนอกจากจะเป็นแหล่งรวมในส่วนของเกม Emulator แล้วนะครับยังมีในส่วนของโปรแกรมมัลติมีเดียอย่างพวกเปิดภาพเพลงแล้วก็ดูวิดีโอได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น service ของ NetPlay นะครับผมก็เอาไว้จอยกับเพื่อนนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเล่นเกมแบบหลายคนนะครับถ้าเป็นเครื่องคอนโซลจริงเนี่ยคุณอาจจะต้องซื้อจอย2อันนะมาเล่นกับเพื่อนที่นั่งใกล้ๆกันนะครับแต่อันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับผมผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วเราสามารถที่จะใช้เทคนิคนะครับ NetPlay นะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนผ่านระบบออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขานะครับก็จะมาดูในส่วนของเมนูหลักนะครับผมก็มาดูอันแรกเลยก็คือโหลด core นะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่าตัวไอ้ RetroArch ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเล่นเกมของระบบอะไรบ้างเนี่ยเราต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะเนี่ยเราก็มาจะดูในส่วนของดาวน์โหลด core แล้วกันครับอันนี้ผมก็ติดตั้งไว้แล้วนะครับผมก็นี่ครับก็จะเป็นรายการ list ของตัวที่เป็น Emulator ทั้งหมดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็น Emulator มันอาจจะเป็นตัวเกมเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นเกม 2048 นะครับผมเพิ่งดาวน์โหลดมาแล้วก็เล่นได้เลยไม่ต้องมีตัวโปรแกรมต่างหากนะครับเป็นตัวเกมเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่อง arcade นะครับผมก็จะมีหลายรูปแบบนะครับอันนี้เครื่อง Atari นะก็นี่อันนี้ก็มีนะครับ C64 ก็มีนะครับผมก็ใครที่มีเกมลงบนแพลตฟอร์มตัวนี้ก็สามารถเปิดได้นะอันนี้เป็นเกมเลยนะเป็นเกม Doom นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นระบบ DOS นะครับผมอันนี้ก็มีในส่วนของไม่ Minecraft ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้กันว่าเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็น PC Engine นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Nintendo นะครับก็จะมี 3DS นะครับเป็น Nintendo DS Nintendo DS แล้วก็มีวงเล็บข้างหลังเนี่ยอันนี้คือเป็นซอฟต์แวร์ Emulator นะครับผมก็ในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ในการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะลองเลือกดูสักอันนึงแล้วกันนะครับผมก็บางเกมเนี่ยอาจจะ work กับอันนี้บางเกมอาจจะ work กับอันนี้ก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูนะแล้วก็อันนี้เป็น Game Boy นะครับผมไอ้ส่วนที่เป็นเครื่องหมาย sharp อันนี้คือผมไปดาวน์โหลดมาแล้วนะอันนี้เป็นNintendo GameCube นะครับผม Famicom นะครับผมอันนี้ผมใช้ตัวนี้นะ Nintendo 64 นะครับผมอันนี้เป็น Super นะมีเครื่อง Palm ก็มีนะครับผมอันนี้เป็นเกมแล้วก็เครื่อง Sega นะครับผม Mega Drive นะ Saturn ก็มีนะครับผมเครื่องของ SNK นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็เป็น PlayStation นะครับก็เป็น Play 1นะครับอันนี้ก็มี PlayStation 2 นะครับผมแล้วก็มี PlayStation Portable นะครับผมก็วิธีการเปิดใช้งานนะครับผมก็กดโอเคนะครับผมมันก็จะทำการดาวน์โหลด core ของตัวระบบตัวนั้นๆที่เลือกนะครับผมนี่ครับมันก็จะมีเครื่องหมาย sharp ติดขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นการ setup เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดดูได้นะครับว่าเราติดตั้งอะไรลงไปบ้างนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ setting นะครับผมก็เซตของพวก driver ก็จะเป็น driver ของตัวจอยเองตัว controller นะครับแล้วก็เป็นวิดีโอนะครับผมจะ render ด้วยระบบอะไรนะถ้าเป็นผ่าน Windows มันก็จะมี DirectX พวกอะไรพวกนั้นด้วยแต่อันนี้ก็เป็นผ่าน Linux ก็ใช้เป็นของเดิมไปแล้วกันนะครับเพราะว่าไอตัวซอฟต์แวร์ Emulator มันไม่ได้กินพลังอะไรขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้มี Emulator ที่เป็นเครื่องที่มีพลังสูงอะไรมากนะเป็นตัวของ Audio นะครับผมมีกล้องด้วยนะแต่ไม่จำเป็นนะครับผมมีส่วนของ Record นะครับผมสามารถบันทึกได้ด้วยนะคือตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะสามารถที่จะเล่นเกมแล้วได้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะบันทึกวิดีโอเก็บไว้ได้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นโหมดวิดีโอนะอันนี้ผมเซตเป็น full screen mode นะครับผมก็สามารถที่จะเซตที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน scaling อันนี้ก็เอาไว้ปรับภาพได้นะครับผม integer scale นะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนว 8 บิตนะครับผมก็การ์ดจอของใครรองรับ integer scale แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับผมก็ทำให้เกมมันมีพิกเซลที่คมขึ้นนะครับผมก็ลองดูแล้วกันโอเคก็ในส่วนของ input นะครับผมก็สำหรับคนที่ต่อจอยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาเซตตัวนี้ได้เซตในเรื่องของการต่อทั้งหมดกี่อันนะครับแล้วก็เรื่องของหาความไวของอนาล็อกอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้แล้วก็จอยที่1เนี่ยเราต้องเซตอะไรยังไงครับผมก็จอนี้สำหรับคนที่ใช้จอยที่เป็นจอยราคาถูกนะครับผมก็เราต้องมาดูในส่วนของเซตปุ่มก่อนนะครับว่าปุ่มในค่าเริ่มต้นเนี่ยมันตรงกับปุ่มที่จอยจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าไม่ตรงเนี่ยจะต้องเซตให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเล่นเกมมันจะให้การ control มันอาจจะงงได้นะครับผมแต่ละจอยที่เป็น Official อย่างพวกจอย PlayStation หรือจอย Xbox นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปเซตตรงนี้นะเพราะเขามีโปรไฟล์ที่ตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็ที่เหลือนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมสำหรับในตัวของระบบของRetroArch นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเกมนะครับผมก็วิธีการเล่นนะครับผมก็ไปที่ Main Menu นะครับผมแล้วก็ไปที่ Load Content นะครับแล้วก็ไปเปิดโฟลเดอร์ในตัวของเกมที่เราเก็บเอาไว้นะครับเนี่ยครับเมื่อเราเลือกเกมที่ต้องการแล้วนะครับผมมันก็จะมีตัวเลือกว่าไอ้ไฟล์เกมที่เรา เลือกไปนั้นเนี่ยมันเป็นเกมระบบอะไรนะก็เลือกให้ตรงรุ่นแล้วกันนะครับผมอันนี้ตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ PlayStation นะครับผมแล้วก็กดเปิดได้เลยนี่ครับก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับผมก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะมาไปดูในส่วนของ ภาพเกมกันนะครับว่าตัวเกมที่เล่นผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ
俺の妹がこんなに可愛いわけがない。ポータブルが続くわけがない。
ก็สำหรับในกรณีที่เราต้องการจะออกจากเกมนี้นะครับผมก็อยากจะไปเล่นเกมอื่นนะครับผมก็วิธีการก็คือให้กดปุ่ม select กับปุ่ม start พร้อมกันนะครับผมกดปุ๊บมันก็จะขึ้นquick menu ขึ้นมานะครับเมื่อกด quick menu แล้วนะครับผมก็จะมีเมนู resume restart แล้วก็ close content take screenshot นะครับ state slot นะครับผม save state แล้วก็ start recording ได้นะครับทำ streaming ก็ได้ด้วยเนี่ยนะแล้วสั่งนี่ครับ rewind ก็ได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็มี cheat นะครับผมสำหรับบางเกมที่สามารถใส่สูตรได้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ shader นี้สำหรับบาง option ที่เพิ่มในส่วนของรายละเอียดของภาพอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะสำหรับ Quick Menu นะครับผมในกรณีที่ต้องการจะเลิกเล่นแล้วนะครับให้กดที่ close content นะครับผมแล้วกดโอเคมันก็จะกลับมาที่ในส่วนของหน้าจอหลักแล้วนะครับผมนี่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับโอเคครับผมก็สำหรับในการ แนะนำตัวแอปพลิเคชัน RetroArch นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปแล้วกันเนาะก็โปรแกรมนี้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้รวบรวมในส่วนของเกม Emulator สำหรับเครื่องคอนโซลยุคเก่านะครับที่เราต้องการจะเล่นอะไรกันนี้ครับก็รวมมาไว้ในที่ที่เดียวนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปหาซอฟต์แวร์เกม Emulator ตัวอื่นๆนะครับเอามายำรวมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็รวมมันมาไว้ที่เดียวใช้ setting เดียวกัน config อะไรต่างๆเหมือนกันนะครับมารวมในที่นี่นะครับไม่ต้องไปนั่งโหลดแยกต่างหากไม่ต้องมานั่งเซตค่าต้องมาใส่ฟังก์ชันใส่พวก BIOS พวกอะไรก็ยุ่งยากนะครับมาโปรแกรมตัวนี้จบเลยนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมเก่าๆนะครับสมัยยุคคอนโซลรุ่นเก่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็เอาไว้เล่นให้หายคิดถึงกันแล้วกันนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับก็โปรแกรมตัวนี้เนี่ย รองรับในหลายแพลตฟอร์มหลายระบบปฏิบัติการก็จริงนะครับแต่ก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่า ตัวแพลตฟอร์มตัวนั้นนะครับรองรับในตัวแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างนะครับผมถ้าเป็นเครื่อง PC เนี่ยอาจจะรองรับในตัวของ Emulator ได้หลายรูปแบบมากกว่านะครับผมถ้าเป็นเครื่องพวก PlayStation 2 หรือพวกเครื่องเล่นเกมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีฟังก์ชันที่น้อยลงนะครับเพราะว่าด้วยกำลังเครื่องของเขาเองนะครับที่อาจจะจำลองในตัวของเกมในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าศักยภาพของเครื่อง PC ในณทุกวันนี้นะครับผมก็อยู่ในระบบอะไรก็ต้องดูกันนะครับว่ามันสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตามที่เว็บไซต์เขาแนะนำนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในโปรแกรมนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ